อยากให้พี่น้องเราสังเกตด้วยนะครับว่าเนื้อหาของข่าวประเสริฐที่เขาประกาศคืออะไร เขาไม่ได้บอกว่า ท่านอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมอยากให้พระเจ้าอวยพรธุรกิจการงานไหม อ่านพระธรรมกิจการดูนะครับ เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นครับเขาพูดถึงเรื่อง ของพระเยซูการตายการเป็นขึ้นมาของพระองค์ การกลับใจการที่พระคริสต์จะกลับมาพิพากษาโลก นี่คือเรื่องหลักที่เราเห็น ไม่ใช่ สิ่งที่หลายๆครั้งเราได้ยินทุกวันนี้ แต่ถ้าเราซื่อสัตย์ต่อพระวจนะถ้าเราซื่อสัตย์ต่อข่าวประเสริฐแน่นอนครับรับประกันเลยว่ามันจะมาพร้อมกับการข่มเหง เมื่อคนฟังจากเราว่าทางเดียวที่จะคืนดีกับพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ คนไม่พอใจครับ เพราะอันนี้บอกเป็นในๆว่า ศาสนาอื่นช่วยให้รอดไม่ได้ ทางไปสวรรค์มีแค่ทางเดียวทางคืนดีกับพระเจ้ามีแค่ทางเดียว และมันไม่ได้มาจากการกระทำของเราอันนี้ทำให้คนไม่พอใจที่กำลังพึ่งพาในการกระทำของเขาอยู่ครับ ซึ่งประเด็นไม่ใช่ว่าเราอยากจะ ทำให้คนอื่นเสียความรู้สึกหรือแบบทำให้เขาโกรธแต่เราอยากซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าและทำในสิ่งที่จะดีที่สุดสำหรับเขา นั่นคือการประกาศความจริงของพระคริสต์